I know you told your friend you're not okay.
มาเรียนกันต่อนะครับผมนะในหน้า ห้าสิบแปด นะครับนะ หนังสือป ห้า Fly with English นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัด เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือทักษะการฟังนะครับนะ คำสั่งเขาถามว่า who has done these things นะครับ ใครเป็นคนทำสิ่งเหล่านี้ครับ who ใคร has done นะครับ ได้กระทำ these things สิ่งเหล่านี้ ให้ listen นะครับ ให้ฟัง and write แล้วก็ให้เขียน the names ให้เขียนชื่อผู้กระทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ then และแล้วให้ circles ให้วงกลมด้วยนะครับว่าเขากระทำสิ่งนั้น once นะครับ เคยกระทำมาแค่ครั้งเดียว หรือ twice เคยกระทำสิ่งนั้นมาสองครั้งแล้วนะครับเพื่อให้ตอบสองอย่าง หนึ่งให้ตอบว่าใครเป็นผู้กระทำสองให้ตอบว่ากระทำมาแล้วหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับ เป็นคลิปเสียงนะครับนะดังนั้น ให้ฟังคลิปเสียงแล้วก็คลิปเสียงนั้นคุณครูก็นำมาแปลงนะครับ ให้เป็นตัวหนังสือแล้วด้วย แต่อย่างอื่นก็ฟังคลิปเสียงก่อนดีกว่าครับ
Page fifty-eight, Listening. Who has done these things? Listen and write the names. Then circle once or twice. Number one is the example. Number one.
Did you see Mister Payton on T V last night, Mister Lee?
Yes, I did. He was on the news.
I know. I saw him. He was with Ivan Starr outside the school.
Yes, Mister Payton has been on the news once before. That was when he first came to our school.
Number two.
Hi, Bill. Where have you been?
I was at the zoo, Sam. It was great.
What did you do there?
I rode a camel.
Wow! I've never been on a camel. Have you ever been on one before?
No, that was the first time.
Number three.
Bill, have you ever seen the film Dolphin Island?
No, I haven't. Have you, May?
No, I haven't, but Missus Yan has seen it. She saw it once last year and once last week. She thinks it's a great film.
Number four.
Have you ever lived in a city, May? No, I've never. Have you, Sue? Yes, my family and I lived in a big city once when I was younger. Really? What was it like? It was great. There were a lot of people. There were also many shops.
Number five.
Have you ever read this book about space, Sam?
Yes, I've read it twice, Mister Lee. Ivan Starr wrote it.
Oh, I've never read any books about space, but I found this book about planets in the school library, and I'm going to read it tonight.
Bill. Mister Payton. Missus Yan.
โอเคนะครับนะคลิปเสียงนะครับนะยังไม่จบแต่คุณครูตัดไปเลย เพราะว่ามันเป็นการอ่านซ้ำนะครับ เกี่ยวกับชื่อเหล่านี้ จากนั้นมาดูข้อที่หนึ่งกันนะครับนะจากคลิปเสียงที่คุณครูแปลงให้มาเป็นตัวหนังสือเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือนะครับ Number one is the example นะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งนั้นกระทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ Number one ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นการคุยกันสองคนนะครับ คนแรกถามว่า Did you see Mister Payton on T V last night Mister Lee นะครับ ก็คือถาม Mister Lee นะครับว่าคุณเคยเห็น Mister Payton นะครับ ออกรายการทีวีหรือเปล่า คุณครูแปลให้รวดเร็วเลยนะครับนะ ไม่ได้แปลทีละคำศัพท์นะครับ คนที่คุยด้วยนะครับนะก็เลยก็ตอบว่า yes I did ก็คือฉันได้เห็นแล้วนะครับนะ ว่า Mister Lee นั้นไปออกรายการทีวี He was on the news นะครับ ไปออกรายการข่าว แล้วอีกคนก็พูดตอบกลับมาว่า I know นะครับ ฉันทราบแล้ว I saw him ฉันก็ได้เห็นเขาด้วย He was with Ivan Star นะครับ เขาไปออกทีวีนะครับนะครับ พร้อมกับคุณ Ivan Star outside the school นะครับ ซึ่งเป็นรายการนอกโรงเรียนนะครับนะไม่ได้ถ่ายทำในโรงเรียน อีกคนก็ตอบว่า yes Mister Payton has been on the news once before แปลว่านะครับ Mister Payton นั้นได้เคยไปออกรายการทีวีครั้งหนึ่งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ once before That was when the first came to our school นั่นก็คือครั้งแรกนะครับนะที่เขามาถ่ายทำที่โรงเรียนของเรานั่นเอง ดังนั้นข้อแรกนะครับนะก็เลยต้องตอบว่า who ใครนะครับนะตามคลิปเสียงนะครับ ที่ไปออกรายการทีวีก็ตอบ Mister Payton นะครับ แล้วขอให้วงกลมนะครับ ว่าเคยไปออกรายการครั้งเดียวหรือสองครั้งก็ตอบครับว่า twice นะครับ เคยไปออกรายการมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกนั้นนะครับนะมาถ่ายทำที่โรงเรียน ดังนั้นมาข้อที่สองกันนะครับ ว่าใครขี่อูฐแล้วก็ขี่มากี่ครั้งแล้วนะครับ ตามคลิปเสียงดังนี้นะครับ Number two ในที่นี้ก็คือข้อที่สองนะครับนะเป็นการคุยกันสองคน คนแรกบอกว่า Hi Bill สวัสดี Bill เพื่อนรัก Where have you been เธออยู่ที่ไหนนะครับ บิลก็บอกว่า I was at zoo นะครับ ผมอยู่ที่สวนสัตว์แซมนะครับ คุยกับแซม แซมก็เลยบอกว่า it was great โอ้ดีมากๆเลยเพื่อนนะครับ อยู่ที่สวนสัตว์ What did you do there? แล้วเธอไปทำอะไรที่นั่น บิลก็เลยตอบว่า I rode a camel นะครับ ฉันไปขี่อูฐ แซมก็เลยอุทานขึ้นมาว่า wow I have never been on a camel ฉันเองไม่เคยอยู่บนอูฐมาก่อนนะถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์นะครับ แต่ถ้าแปลเป็นไทย อย่าไปแปลว่าฉันไม่เคยอยู่บนอูฐมาก่อนนะครับนะ ให้แปลว่าฉันไม่เคยขี่อูฐมาก่อนนะครับนะฉันไม่เคยขี่อูฐมาก่อน นักเรียนต้องแปลให้ดีนะครับนะเวลาแปลเป็นไทยเนี่ย อย่าไปแปลตรงๆนะครับนะ been แปลว่าอยู่ on แปลว่าบนนะครับ ฉันไม่เคยอยู่บนอูฐมาก่อนนี้ไม่ได้นะครับ บิล บิลก็บอกว่า have you ever been on one before นะครับแซมถามนะครับ ถามบิลบอกบิลแล้วเธอได้ขี่อูฐเคยขี่อูฐมาก่อนไหมนะครับนะบิลก็เลยตอบว่า no ไม่นะ that was the first time นั่นเป็นการขี่อูฐครั้งแรกของผม ดังนั้นเมื่อนักเรียนแปลคลิปเสียงเสร็จนะครับนะดีนะครับนะว่าคุณครูมาแปลงให้เป็นตัวหนังสือให้นักเรียนได้เห็นนะครับ นักเรียนก็จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่ได้เขียนมาเป็นตัวหนังสือสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นี่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับนะ ว่าเขาพูดกันว่าอะไรบ้างคำตอบก็คือว่าคนที่ขี่อูฐนะครับ ชื่อว่าบิลนะครับให้นักเรียนเขียนว่าบิลลงไปตรงนี้คุณครูไม่เขียนนะครับ นี่คือสไตล์การสอนของคุณครูนะครับ จะเฉลยอย่างละเอียด แต่นักเรียนต้องเข้ามาดูนะครับ ทุกตัวอักษรทุกคำพูดนะครับ ถึงจะได้ความรู้ B I L L นะครับ เขียนชื่อบิลลงไปแล้วก็เคยไปแค่ครั้งเดียวนะครับ วงกลมคำว่า once นะครับเคยขี่อูฐแค่ครั้งเดียวเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ไปต่อข้อที่สามกันต่อนะครับ นั่นก็คือ number three ข้อที่สาม Bill have you ever seen the film Dolphin Islands นะครับ คนอื่นนะครับนะพูดกับบิลแล้วก็ถามว่าบิลเธอเคยไปดูภาพยนตร์เรื่องปลาโลมาที่เกาะแห่งหนึ่งใช่หรือไม่ ปลาโลมาที่อยู่ในเกาะแห่งหนึ่งนะครับนะไปดูหนังบิลก็เลยตอบว่า no I haven't ไม่ผมยังไม่เคยดูหนังเรื่องปลาโลมามาก่อน แล้วบิลก็ถามกลับเมย์นะครับนะดังนั้นบิลคุยกับเมย์นะครับ บอกว่า have you ever been นะครับนะแต่ว่าพูดให้สั้นๆ ก็ไม่ต้องไปใส่แล้วนะครับ ไม่ต้องทวนคำถาม ก็เป็น have you เมย์แล้วเธอเองล่ะเมย์เธอเคยไปดูหนังเรื่องปลาโลมาหรือเปล่า เมย์ก็ตอบว่า no I haven't ไม่ฉันหนูก็ไม่เคยดู แล้วเมย์อธิบายต่อไปว่า but แต่ว่า Missus หยาน Missus หยานก็คืออ่า Missus อ่า Missus อะไรแล้วนะที่แต่งงานนะครับแล้วก็เลยใช้นามสกุลหยานนะครับนะไอ้คุณครูก็ขี้ลืม Missus อ่าคุณครูนะครับนะคุณครู เอาเป็นว่ามิสซี่หยานก็คือคุณครูท่านหนึ่งนะครับ คุณครู has seen it นะครับเคยไปดูภาพยนตร์เรื่องปลาโลมานี้มาแล้ว She saw it once นะครับนะท่านไปดูมาครั้งหนึ่ง last year เมื่อปีที่แล้วนะครับ and once last week แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น she thinks นะครับ ท่านคิดว่า it is a great film มันเป็นภาพยนตร์ที่สุดยอดมากๆ ดังนั้นคำตอบข้อที่สามนี้ก็เลยตอบว่านะครับ นี่นะครับข้อที่สามนี้ก็เลยตอบว่าใครนะครับหมายตรงนี้คุณครูทับไปนิดหนึ่งนะครับ ระหว่าง once กับ twice นะครับนะนักเรียน ก็ตอบว่ามิสหยานนะครับนะ M R S นะครับจุดนะครับ Y A N หยานนะครับมิสหยานหรือมิสยันนะครับ เป็นคนไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ดูเป็นครั้งที่สองนะครับว่าวงกลมก็ว่า twice นะครับ ตรงนี้คือ twice นะครับนักเรียนนะนี่เขียนแบบนี้ครับ แล้วก็ once เขียนแบบนี้นะครับนะซึ่งมันทับไปนิดหนึ่งนะครับ โอเคไปข้อที่สี่ต่อครับผม นั่นก็คือแปลว่านะครับ Have you ever lived in a city May นะครับ คนหนึ่งคุยกับเมย์และถามว่าเมย์เธอเคยอยู่ในเมืองหรือเปล่า เมย์บอกว่า no I have never ไม่หนูไม่เคยอยู่ในเมือง แล้วถามกลับมายังซูว่า Have you ever Sue นะครับนั่นก็คือซูคุยกับเมย์นั่นเอง และซูล่ะ เธอเคยอยู่ในเมืองหรือเปล่า ซูก็เลยตอบว่า yes นะครับ หนูเคยอยู่ในเมือง My family and I live in the big city once ฉันและครอบครัวของฉันนั้นเคยอยู่ในเมืองใหญ่นะครับนะครั้งหนึ่งนะครับ once when ในขณะที่ I was younger ตอนที่ฉันยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ แล้วเมย์อ่าเมย์ก็เลยตอบกลับไปว่า really จริงเหรอ ครูสอนอยู่โรงเรียนอะไรครับ คุณครูสอนอยู่โรงเรียนสิทธิธรรมนะครับนะ ไม่ทราบว่าอ่าคนชื่ออะไรถามมาขออภัยด้วยนะครับนะอ่านไม่ค่อยเห็น สอนมหนึ่งถึงมหกนะครับ คุณครูไม่เคยสอนประถมนะครับนะ แต่ก็ทำช่องนะครับ ก็เลยทำหนังสือประถมมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันด้วยนะครับนะ ไปต่อครับ What was it like ก็คือสภาพบ้านเมืองนะครับ ที่ซูไปอยู่นั้นเป็นลักษณะอย่างไร ซูก็เลยตอบว่า it was great นะครับ มันดีมาก ๆ เลย There were lots of people นะครับ มีผู้คนอยู่กันเยอะแยะมากมาย There were also many shops และก็มีร้านค้าอยู่มากมายด้วย ดังนั้นคำตอบนะครับนะคนที่เคยอยู่ในเมืองและอยู่มากี่ครั้งคำตอบก็คือซูนะครับนะข้อที่สี่นะครับ Live in a big city นะครับ อยู่ในเมืองใหญ่ ใครอยู่ในเมืองใหญ่นะครับ ให้ตอบซูนะครับ S U E แล้วเคยอยู่มากี่ครั้งนะครับนะ ตอบ once นะครับนะครั้งเดียว ไปข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับท้ายสุดนั่นก็คือ Have you ever read these books about space, Sam? นะครับคนที่คุยสนทนากับแซมบอกว่าแซมเธอเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับอวกาศหรือเปล่านะครับ space แซมก็เลยตอบว่า yes I have read it twice ใช่ฉันเคยอ่านมาอ่านมันนะครับมาสองครั้งแล้วอันนี้ตอบอย่างชัดเจนเลยนะครับสองครั้งแล้ว Miss Lee Evan Star wrote it หมายความว่ามิสลีนะครับคุยกับแซม มิสลีก็เลยบอกว่านะครับอีวานซา wrote it อีวานซานะครับเป็นคนเขียนหนังสือเกี่ยวกับอวกาศแซมก็เลยบอกว่า oh I have never read any books about space ฉันไม่เคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับอวกาศมาก่อนนะครับ but แต่ว่า I found this book ฉันเจอนะครับหนังสือเล่มนี้ about planets นะครับเกี่ยวกับดาวเคราะห์ต่างๆ in the school library ในห้องสมุดของโรงเรียน โอ้ I have never read อ่าโอ้ในที่นี่ก็คือคุณครูนะครับนะคุณครูมิสลีนะครับเป็นคนพูดนะครับนะไม่ใช่แซมเป็นคนพูดแซมนั้นบอกว่า I have ever uh, I have ever read ฉันเคยอ่านมันมานะครับ twice สองครั้งดังนั้นคำตอบข้อสุดท้ายท้ายสุดก็คือแซมนะครับใครเป็นคนเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับอวกาศก็ตอบว่าแซมนะครับ S A M อ่านมากี่ครั้งนะครับตอบ twice นะครับซึ่งแซมได้บอกเราไว้อย่างละเอียดเลยนะครับว่าสองครั้งและแล้วนะครับหน้านี้นะครับผมหน้าห้าสิบแปดนะครับนี่คือคำแปลนะครับนะก็จบแต่เพียงเท่านี้ไปต่อหน้าห้าสิบเก้าต่อ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ